สวัสดีค่ะพี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันอังคารค่ะเที่ยงครึ่งนะคะก็จะมีการไลฟ์ให้ความรู้จากการคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองนะคะแล้วก็มีการตอบคำถามนะคะหรือให้คำปรึกษานะคะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์คลอดหลังคลอดนะคะการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็การเลี้ยงดูทารกนะคะการคุมกำเนิดค่ะคุณแม่ที่มีปัญหาสามารถมาปรึกษาพี่กัลได้เลยนะคะหรือว่าใครที่พิมพ์คำถามไว้แล้วพี่กัลไม่ตอบนะคะ สามารถมาพิมพ์ไว้ในไลฟ์นี้เลยค่ะแล้วก็จะตอบนะคะคือในไลฟ์นะคะแล้วก็ตอบใต้คอมเมนต์โพสต์นะคะแต่อาจจะตอบไม่ได้หมด 100% เพราะคำถามมันเยอะมากจริงๆ inbox นี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ตอบนะคะแบบว่าบางคนอาจจะไปรอทาง inbox นะคะให้เอาคำถามมาถามหน้าไลฟ์เลยดีกว่าค่ะ นะคะพี่กัลก็ต่อเนื่องกันกับวันศุกร์ที่แล้ว ศุกร์หรือพฤหัสนะที่พี่กัลไลฟ์นะคะเรื่องของพัฒนาการเด็กนะคะแรกเกิดถึง4เดือนอันนั้นไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมคะพัฒนาการพร้อมกับกิจกรรมกระตุ้น วันนี้นะคะพี่กัลก็จะมาไลฟ์นะคะพัฒนาการของเด็กนะคะแล้วก็กิจกรรมกระตุ้นในลูกน้อยที่อายุ 5-8 เดือนนะคะใครมีลูกน้อยอายุ 5-8 เดือนบ้างไหมคะคอมเมนต์บอกพี่กัลนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์ไลฟ์ให้พี่กัลนะคะวันหยุดที่ผ่านมาเมื่อวานพี่กัลไลฟ์แนะนำของเล่นไปนะในแต่ละช่วงวัยนะคะ ลองไปดูกันนะคะคลิปที่พี่กัลใส่ชุดอยู่บ้านไลฟ์นะคะอันนั้นกับลูกนะคะก็จะเป็นการแนะนำของเล่นแต่ละช่วงวัยนะคะก็จะได้นำมาใช้ประกอบกันกับคลิปไลฟ์ในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะรู้ถึงกิจกรรมกระตุ้นในเด็ก 5-8 เดือนนะคะ พี่กัลขอพูดถึงพัฒนาการก่อนว่าลูก5เดือน6เดือน7เดือน8เดือนเนี่ยคุณแม่จะเจอพัฒนาการอะไรบ้างนะคะ เอาล่ะมาต่อกันเลยค่ะกับความรู้นะคะเริ่มจากพัฒนาการก่อนเลยว่า5-8 เดือนมีพัฒนาการอะไรบ้างนะคะขอแบ่งเป็น ช่วง 5-6 เดือนกับ 7-8 เดือนนะคะช่วง 5-6 เดือนนะคะ หากจับลูกนอนคว่ำลูกของคุณแม่จะยันตัวเองนะคะขึ้นจากท่านอนได้นะคะโดยแขนทั้งสองข้างต้องเหยียดตรงได้ทำได้หรือยังคะลูกน้อยของคุณแม่ทำได้หรือยังนะคะ5ถึงยังอยู่ในวัย 5-6 เดือนนะคะ ลูกสามารถเอื้อมหยิบของและถือวัตถุขณะอยู่ในท่านอนหงายได้นะคะก็คือหาของเล่นมาให้เขาถือนะ หันตามเสียงเรียกได้ลองเรียกลูกดูว่าลูกหันตามเสียงได้หรือเปล่านะคะเลียนแบบการเรียกเสียงได้อือออ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำตามได้นะคะ สนใจฟังคนพูดแล้วก็สามารถมองไปที่ของเล่นที่ผู้ทดสอบเล่นได้นะคะก็คือมองตามของเล่นแล้วก็สนใจฟังในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูพูดนะคะเขาจะมองปากเพื่อเลียนแบบเนาะ ต่อไป 7-8 เดือนมีพัฒนาการอะไรบ้างที่เราจะเห็นได้ในเด็ก 7-8 เดือนนะคะ 7-8 เดือนนั่งได้มั่นคง นั่งมั่นคงคือสามารถนั่งโดยไม่ต้องมีอะไรพิงนะคะแต่ยังไม่ได้จำเป็นต้องลุกขึ้นมานั่งเองนะสมมติว่าถ้าเราจับลูกนั่งและนั่งได้มั่นคงแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบของได้โดยที่ ไม่ล้มนะคะ 7-8 เดือนยืนเกาะเครื่องเรือนสู่ระดับอกค่ะ มีหรือยังนะคะที่โซฟาหรือว่าโต๊ะอะไรให้ลูกเกาะนะคะ วัยนี้นะคะถ้าเราอ่านหนังสือนิทานให้ฟัง 7-8 เดือนเขาจะจ้องมองไปที่หนังสือเวลาที่คุณแม่เล่านิทานได้นานถึง 2-3 วินาทีนะคะให้เราใช้หนังสือรูปภาพมาอ่านให้ลูกฟังเนาะ 7-8 เดือนเด็กหันตามเสียงเรียกชื่อค่ะ แสดงว่าเขาต้องรู้จักชื่อเขาแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเรียกตอน 7-8 เดือนแล้วเขาจะหันนะก่อนหน้านี้เราต้องเรียกชื่อลูกมาตลอดให้เขารู้จักชื่อนะคะ เรียนเสียงพูดคุยจะสังเกตว่าเขาจะทำเสียงสูงเสียงต่ำเหมือนแบบจะออกเสียงนะคะ แหมะแหมะอะไรเงี้ยมามาอะไรเงี้ยเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ วัยนี้นะคะเด็กจะเล่นจ๊ะเอ๋ได้เป็นแล้วนะคะมองหาหน้าของผู้เล่นนะคะหรือว่าหน้าของคุณพ่อคุณแม่นะคะจะสังเกตเขาจะแบบอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นจ๊ะเอ๋นะคะลองไปทำดูนะคะก็เนี่ยค่ะก็คือพัฒนาการเด็ก 5-8 เดือนนะคะทีนี้กิจกรรมอะไรบ้างที่ จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการลูก มาพี่กัลก็มีมาฝากนะคะ โอ้สวัสดี213ท่านเลยนะคะวันนี้ มาค่ะ กิจกรรมสำหรับเด็ก 5 เดือนที่เราจะกระตุ้นพัฒนาการนะคะเมื่อกี้พี่กัลบอกแล้วว่าลูกถ้าจับความเขาจะยันตัวแขนตรงได้คือจัดที่ให้ลูกคว่ำและคานค่ะที่ที่ว่านี้ก็คือต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะไม่นิ่มเกินไปนะเพราะนิ่มมันจะทำให้แรงไม่มีนะคะไม่แข็งเกินไปเพราะแข็งถ้าล้มก็อันตรายถูกไหมคะก็ต้องหาที่ที่เหมาะสมแล้วก็ เก็บสิ่งของที่เป็นอันตรายออกจากสถานที่นั้นนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะให้หาของเล่นหรือวางของเล่นที่มีสีสดใสใกล้รัศมีเอื้อมของลูกเพื่อให้ลูกหัดคืบไปหยิบ เด็กที่คืบไม่เป็นเลยอ่ะอาจจะขาดการกระตุ้นข้อนี้นะให้เราหาของที่เขาสนใจจริงๆของบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นของในบ้านนะอย่างเช่นพี่เห็นเด็กชอบเล่นเนี่ยถุงพลาสติกพวงกุญแจรีโมทนะคะ กระป๋องแป้งใช่ไหมอย่างเงี้ยก็ได้เอามาหลอกล่อลูกนะคะ กิจกรรมต่อไปนำกระพวนนะคะมาผูกเท้าลูกเพื่อกระตุ้นให้เขาถีบขามากขึ้น นี่คือแบบ ในโบราณเนาะในคนสมัยก่อนเขาจะชอบเอากระพวนนะคะหรือว่าข้อเท้ามาใส่เนี่ยมันเป็นแบบ อะไรอ่ะ เป็นความคนโบราณเขาก็มีเทคนิคอย่างเงี้ยเนาะเอามาใช้ได้พอลูกเขาถีบขาปุ๊บก็ได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเขาก็เฮ้ยเขาเอาอีกเขาก็เอาอีกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ พูดกับลูกบ่อยๆและช้าๆเพื่อให้ลูกสังเกตริมฝีปากแม่นะคะในเด็ก5เดือนนะคะ หัดให้ลูกจำแนกเสียงต่างๆโดยสอนเรียกชื่อค่ะ แม่พ่อย่ายายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นการกระตุ้นพัฒนาการเด็กวัยเดือนที่6ค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะกระตุ้นพัฒนาการเด็กเดือนที่6นะคะ ทำเสียงสูงเสียงต่ำให้ลูกเลียนแบบค่ะ เสียงสูงเสียงต่ำเสียงเล็กเสียงน้อยต้องมาค่ะคุณแม่6เดือนเนาะ ชูมือหรือชูของเล่นให้ลูกเอื้อมมือคว้าได้ให้เราเนี่ย เอาไปใกล้ๆก่อนแล้วก็ให้เขามีความยากนิดนึงแล้วก็ค่อยยากขึ้นยากขึ้นนะคะเวลาที่เราทำให้เขาเล่นนะคะหายางกัดเล่นให้ลูกบรรเทาอาการคันเหงือกเพราะว่าวัยนี้นะคะเด็กฟันจะขึ้นจะมีคันเหงือกนะคะ วัยนี้ต้องเริ่มฝึกนั่งแล้ว6เดือนจับอุ้มนั่งเล่นบนตักบนพื้นหรือในอ่างที่เด็กจะจับขอบอ่างได้หรืออาจจะเป็นบ้านไหนมีก็เก้าอี้หัดนั่งแบมบู หมอนรองให้นมก็เอาเด็กมาวางไว้ตรงกลางนะคะรองหลังก็จะฝึกนั่งได้นะคะ ให้ของเล่นให้เล่นของเล่นที่มีความลึกเช่นถ้วยกล่องนะคะให้นำมาซ้อนกันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะกลิ้งลูกบอลเล็กๆให้มองตามและเอื้อมไปหยิบ ลูกบอลต้องมานะคะ6เดือนนะคะ ต่อไปเป็นเดือนที่7กระตุ้นพัฒนาการได้อย่างไรบ้างนะคะกิจกรรมอะไรต้องทำนะคะ เดือนที่7เมื่อกี้พี่กันบอกแล้วเขาจะเริ่ม 7-8 เขาเริ่มเล่นจะเอ๋เป็นแล้วเนาะก็เล่นจะเอ๋ซ่อนหาของนะคะ เด็กวัยนี้จะเริ่มมีความจำได้เขาจะจำของเขาได้นะคะเช่นคุณแม่อาจจะหยิบของเล่นชิ้นโปรดเขามานะคะแล้วไปซ่อนใต้ผ้าห่มใต้หมอนเนี่ยเขาก็จะ ไปหานะคะหรือเล่นจะเอ๋นะคะแล้วก็ สมองเขาเนี่ยจะจำหน้าเราได้พอเหมือนแล้วตอนนี้คือการเล่นจะเอ๋มันจะช่วยเรื่องของ ลดการแยกจากคือเขาจะรู้ว่าแม่หายไปแล้วแม่มาเพราะว่าการเล่นจะเอ๋นี่สำคัญนะคะเราต้องเล่นนะคะต้องเล่นจะเอ๋กับลูกนะคะใครเล่นจะเอ๋กับลูกแล้วบ้างนะคะเป็นการเล่นที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ลงทุนอะไรเลยนะคะไม่ต้องลงทุนนะคะ อ๋อเล่นหาของนอกจากหาของบนที่นอนแล้วอาจจะใช้เป็นการใช้เมื่อวานที่การไลฟ์นะคะก็คือเรื่องของเอาผ้ามาผืนนึงนะคะห่อของเล่นนะคะ ง่ายๆขยำขยำให้เขาหาอะไรอย่างเงี้ยวางแล้วก็ให้เขาหานะคะ หรือจะเป็นฟอยล์ที่แบบปลอดภัยหน่อยเนาะห่อให้เขาหาเขาก็จะหาห่อหลวมๆหน่อยในเด็กเล็กๆนะคะแต่ถ้าเกิดโตขึ้นน่ะความยากหรือความซับซ้อนมันจะมากขึ้นนะคะ เล่นอะไรอีกกิจกรรมอะไรอีกนะคะก็คือกิจกรรมการต่อบล็อกไม้นะคะ ให้หาบล็อกไม้หรือบล็อกที่มีขนาดต่างๆไม่เท่ากันนะคะให้ลูกมาวางซ้อนกันนะคะ ให้เล่นสิ่งของที่มีสีและขนาดที่แตกต่างกัน มีอะไรความ แตกต่างกันเช่น อ่อนแข็งเรียบหยาบอะไรแบบนี้จะหามาให้ลูกนะคะ วัยนี้นะคะ7 เดือนต้องกระตุ้นให้ลูกคลานแล้วต้องเอาของมาหลอกล่อให้เขาหัดคลานหัดคืบนะคะ หัดให้ถือช้อนขวดนมหรือแก้วน้ำนะคะในวัย7 เดือนฝึกได้เลยดูกินน้ำจากแก้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเด็กต้องเริ่มเกาะยืนแล้วเราก็ต้องหาของเล่นหรืออะไรมาหลอกล่อให้เขาเริ่มเกาะยืนนะคะในวัย7 เดือนค่ะ เดือนที่8เดือนสุดท้ายของวันนี้นะคะให้เรานะคะกระตุ้นกิจกรรม กิจกรรมที่กระตุ้นพัฒนาการลูกนะคะต้องทำอะไรบ้าง ก็ต้องจัดสถานที่ให้พร้อมให้เขาคลานแล้วนะคะวัยนี้นะคะ พูดคำสั้นๆให้ลูกพูดตาม8 เดือนนะคะคือการพูดนะคะลูกจะต้องพูดได้1คำเป็นคำที่มีความหมายก่อนที่อายุ18 เดือนนะคะ เราต้องฝึกตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเช่นพูดว่าคำว่าน้ำ หิวอะไรอย่างเงี้ยให้เขาพูดตามนะคะหากล่องนะคะกิจกรรมต่อไปคือหากล่องหรือตะกร้ามาโยน ให้โยลูกเนี่ยได้โยนของเล่นลงไปหรือว่าลูกบอลลงไปนะคะเพื่อให้เด็กเล่นอะไรแล้วแบบเหมือนมีเป้าหมายบางทีเขาขว้างไปสเปะสปะในเด็กที่ชอบขว้างของสเปะสปะให้จับมาให้โยนใส่ตะกร้าให้ได้หรือโยนให้คุณแม่นะคะจะได้เล่นอย่างมีเป้าหมายแล้วก็จะรู้จักการกะระยะนะคะ8 เดือนนะคะก็ยังต้องหาของเล่นที่ช่วยกระตุ้นประสาท ไม่ใช่ค่ะกระตุ้นการทำงานประสานกันระหว่างมือและตานะคะ บล็อกหยอดอะไรอย่างเงี้ยบล็อกที่เป็นรูปทรงต่างๆค่ะแล้วก็หยอดลงไปนะคะ วัยนี้นะคะต้องให้ลูกได้รู้จักผู้อื่นบ้างนะคะก็คือนอกจากพ่อแม่ต้องพาเขาไปรู้จักคนอื่นบ้างนะคะ เล่นจะเอกยังคงเล่นอยู่นะคะสอนเรียกชื่อส่วนต่างๆของร่างกายหรือว่าอวัยวะหูตานะคะให้เขารู้จักนะคะ ยังกระตุ้นการคลานอยู่นะคะโดยเฉพาะเด็กที่ยังคลานไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะให้ลูกถือของที่มีลักษณะเป็นแท่งเพื่อให้ลูกหัดใช้นิ้ว ก็คือฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะคือใช้นิ้วจับเช่นไม้เคาะดนตรีนะคะเมื่อวานแกก็มีเครื่องดนตรีที่น้องจินนามาเคาะอันนั้นนะก็ได้นะอันนั้นก็เป็นของเล่นอมตะนะคะใช้กันมานานแล้วเนาะหรือการใช้ให้ลูกหยิบขนมของปังของกินเนี่ยเข้าปากนะคะ finger food นะคะที่สำหรับเด็กทารกอะค่ะอันนี้ก็คือช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการเด็ก 5-8 เดือนพร้อมกับการกระตุ้นจากกิจกรรมนะคะที่พี่กัลนำมาฝากนะคะและคุณพ่อแม่นำไปฝึกแล้วก็มีแนวทางที่จะเลี้ยงลูกว่างั้นเถอะนะคะ พี่กัลต้องไปทำงานก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามการไลฟ์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ